คุณป้านาคะวันนี้เราเดินทางมาเพื่อดำเนินคดีอะไรยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ป้าคิดว่าแบบว่าป้าจะมา แจ้งความนะคะในการที่ตำรวจทาง
ค่ะ
บ้านโป่งอะค่ะ ลุมทำร้ายป้าในการละเมิดสิทธิ์ป้านะคะแล้วก็พยายามกักขังหน่วงเหนี่ยวป้าไว้นะคะเดี๋ยวถ้ารูปคดียังไงป้าขอเข้าไปเคลียร์ข้างในก่อนแล้วก็ออกมาแถลงอีกทีหนึ่งว่าป้าจะแจ้งอะไรบ้าง
ขออนุญาตเรียนถามค่ะช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงว่าเหตุการณ์ที่คุณป้าถูกลากตัวเข้าไปนั้นมันเกิดอะไรขึ้นยังไงอะคะ
ค่ะก็คือในขณะที่ป้ากำลัง มา เหมือนว่าเรา จะมาพบนายกเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้มีการนายกก็ยังไม่ได้เดินทางมาป้าก็ออกมา นอกสถานที่นิดนึงมันเป็นบริเวณลานจอดรถ แล้วก็เสร็จแล้วป้าก็ยืนอยู่บริเวณนั้น ตำรวจก็เข้ามาถามว่าป้าเนี่ย มาทำไมอะไรยังไงป้าก็บอกว่าป้าจะมาร้องเรียนมาร้องทุกข์เรื่องอาชีพค้าขายของป้าแล้วทำให้ป้าแบบว่าคือมันไปไม่รอดก็เรื่องของเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เขาก็บอกให้ป้าน่ะไปที่โรงพักไปศูนย์ดำรงธรรมอะไรต่ออะไรป้าก็บอกป้าไปมาหมดแล้วแหละเรื่องศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าเรื่องอะไรทั้งหลายที่ตำรวจแนะนำนะซึ่งวันนี้มันเป็นวันดีที่นายกมาตรงเนี้ยป้าก็อยากจะเจอและอยากจะฝากท่านไว้ ก็คือแค่นี้ ก็มี ตำรวจผู้ชายสองคนเข้ามา หาป้าโดยแบบเหมือนประชิดตัวซึ่งทำป้าตกใจอ่ะป้าก็บอกว่าอย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเข้ามาก็จะเหมือนว่าแบบ เหมือนป้าดึงคอเสื้อป้าอยู่อะไรประมาณเนี้ยว่าแบบเหมือน ค่ะเหมือนว่าในลักษณะว่าถ้าเข้ามาเนี่ยป้าจะร้องนะอะไรแบบประมาณนั้นนะแล้วก็คือมีการดึงคอเสื้อขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วก็เขาก็ให้เจ้าหน้าที่ผู้หญิง เข้ามาโอบกอดแล้วว่าใจเย็นๆนะป้าอะไรทำนองเนี้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็ชาร์จเลย
อืม
ค่ะไม่มีการ ถามอะไรทั้งนั้นนะชาร์จป้าก่อนเลยแล้วนายกก็ยังไม่มานะคะ ตอนนั้นน่ะขณะนั้นน่ะนายกยังไม่ได้เดินทางมาถึงเลย
อืม
เขาก็บล็อกป้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วป้าก็พยายามดิ้นรนน่ะเพราะว่า ไอ้ลักษณะการที่เขา อุดจมูกอุดปากป้าน่ะ
อ่า
มันทำให้ป้าน่ะมีวูบไปชั่วหนึ่งตอนที่ล้มลงอะค่ะก็เหมือนว่าเรามีความรู้สึกว่าเราหายใจไม่ออกแล้วมันก็เลยเหมือนวูบลงไปอะค่ะ
ค่ะ เราอะค่ะคือคุณป้าตะโกนหรือร้องอะไรหรือเปล่า
ยังไม่ได้ร้องอะไรเลยค่ะยังไม่ได้พูดอะไร
คือหมายถึงว่าเขาชาร์จคุณป้าเสร็จปุ๊บคือเขาปิดปาก
ปิดปากเลยค่ะ
เออ
มันเป็นการชาร์จที่แบบคือ เขาบล็อกทั้งจมูกทั้งปากเราเพื่อไม่ให้เราตะโกนน่ะ
เออ
แต่ในขณะที่เราอ่ะ ถูกลากเข้าไปในซอกเล็กๆซึ่งรูปร่างป้าเนี่ยก็คือเป็นคนตัวใหญ่
อ่า
แล้วก็เป็นคน แบบคือไงอ่ะมันก็แก่แล้วอะนะมันจะไปสู้แรงผู้ชายกับผู้หญิงสองสามคนได้เหรอมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มันมีเจ้าหน้าที่ผู้ชายอ่ะ เหมือนตอนนั้นนะคือป้าจะขาดสติอ่ะแล้วเขาก็ข่มขู่ป้าว่าห้ามร้องนะอะไรอย่างเงี้ยคือตะเบงเสียงใส่ป้าไงป้าก็เลยโมโห
อ่า
คือตอนนั้นน่ะป้ามีโมโหละ ป้าก็ตะโกนด่ามัน
ค่ะเห็นมีช่วงหนึ่งป้าก็หยุมหยุมหัวเจ้าหน้าที่เหมือนกันคือตอนนั้นคือต่อสู้
ใช่ค่ะ ตอนนั้นน่ะป้าล้มลงไปแล้วค่ะคือเราเซแล้วเราหาที่ มันหาที่อะไรไม่ได้อ่ะป้าก็ ขยุ่มหัว น้องที่เป็นตำรวจผู้หญิงนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
จะ
ตอนมีช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งภาพข่าวมันออกมาเหมือนเขาเอาร่มบังไม่ให้ถ่ายได้ตอนนั้นคุณป้าถูกกระทำอะไรคะตอนนั้น
นั่นนะคะ ใช่ตอนนั้นคือเป็นจังหวะที่ป้ากำลังเหมือนเราจะไม่มีแรงแล้วเราจะหมดลมหายใจอ่ะแล้วเขาก็แบบเหมือนเอา บังเอาไว้เพื่อไม่ให้แบบ ไม่ให้เห็นภาพที่ว่าเขากระทำรุนแรงกับเราอ่ะคือ มันเป็นการที่แบบว่า จะทำร้ายป้าโดยที่แบบเขาจะรู้ตัวหรือเขาไม่รู้ตัวเราไม่รู้นะแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า พยายามบีบเราให้เราหายใจไม่ได้อ่ะคือยังไงก็ได้แต่ว่าให้เหมือนนายกผ่านไปอ่ะเข้าไปโดยดีโดยที่ไม่สนใจประชาชนอย่างเราอ่ะว่าถ้าเกิดมึงตายหรือว่ามึงจะหายใจได้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องของคุณอ่ะ มันก็เป็นประมาณนั้นนะคะ
ถามนิดนึงค่ะนะคะคืออยู่อายุมาจนถึงป่านนี้เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เป็นครั้งแรกไหมคะที่ถูกกระทำโดยที่
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกที่นับจากว่าป้ามีอายุได้60 62เนี่ยนะคะ ก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกแล้วก็เกิดในพื้นที่บ้านป้าซึ่งแบบลูกป้าแล้วก็คนรอบข้างอ่ะก็ตกใจในภาพที่แบบมันเกิดขึ้นอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบ ตำรวจของเราอ่ะซึ่งลงมาทานข้าวร้านป้าหรือว่าคนนั้นคนนี้ซึ่งเรารู้จักอ่ะจะทำร้ายป้าได้ขนาดนี้ไง แค่เราต้องการพบนายกแค่นั้นเอง เราไม่ได้ต้องการไปร้องทุกข์หรือว่าไปชูหรือว่าไปทำอะไรเขาเราแค่อยากจะไปพูดความในใจของเราแค่นั้นเอง
อ๋อ
ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ นอกจากความรู้สึกโมโหที่เกิดขึ้นแล้วคุณป้ายืนยันได้เลยไหมคะว่ารู้สึกหวาดกลัวไปด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีการข่มขู่ป้าในตอนที่อยู่ใน ซอกแคบอะค่ะที่ตอนเอาร่มบังจะ มีผู้ชาย คนหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจแล้วก็เอาด้านในอ่ะเข้าด้านชื่อนะคะป้ายแขวนคอเอาเข้าข้างในเพราะป้าพยายามมองชื่อเขาว่าเขาคือใครเพราะเขาพยายามทำร้ายป้าไง
เขาทำยังไงคะ
เขาบีบแขนป้าแบบพยายามให้มันแบบให้แบบคือยังไงก็ได้ให้ป้าแบบซุดให้ได้เพราะว่าบีบทั้งสองมือสองข้าง ในตอนนี้คือมือก็ยังบวมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านั้นป้าได้มีการ เขาเรียกว่าด่าทอตะโกนด่าทางนายกก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเพราะว่านายกยังไม่มา
ก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงตัวเราเนี่ยเรามีการแสดงสัญลักษณ์ชูมือหรือว่า
ไม่มีค่ะไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะป้าเดินไปแล้วเดินอย่างปกติเดินอย่างประชาชนคนธรรมดา ซึ่งจะแบบขอเข้าพบนายกแค่นั้นเอง
มันมีรายงานว่ามีภาพออกมาว่าลักษณะเหมือนคุณป้าเข้าไปรวมอยู่กับกลุ่มคน3คนซึ่งกลุ่มคน3คนนั้นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มาคอยตะโกนด่านายกอะค่ะอยากให้คุณป้าชี้แจงนิดนึงว่าในภาพนั้นใช่คุณป้าหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ภาพนั้นน่ะเป็นใช่ป้าค่ะเพราะว่าคือป้าเนี่ยกับเขาอ่ะมาเจอกันที่ตรงหน้าศาลาประชาคมนะคะก็ไม่ได้นัดหมายกันเพราะว่าน้องเขาโดนไล่ล่ามาป้าก็ไปถามเหตุการณ์ว่าทำไมถึงโดนไล่ล่ามาน้องเขาบอกว่าตำรวจไล่ล่าเข้ามาเพราะว่าเขาไปชู3
ค่ะ
นิ้ว
อืม แต่ไม่ได้เป็นการวางแผนหรืออะไรกันใช่ไหมคะ
ก็ ไม่ได้เป็นการวางแผนค่ะเพราะว่าน้องเขาอ่ะ ก็ยังทำหน้าที่ที่ไลฟ์สดของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้าก็เห็นเขากำลังทำหน้าที่ไลฟ์สดป้าก็เดินลงออกมาอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันมีข้อความที่ทางป้ามีการชักชวนให้คนมารวมตัวกันที่นี่เพื่อรอรับนายกอันนี้จริงหรือไม่ครับ
ซึ่งเป็นทางที่จุดเหตุ ข้อความจากที่โพสต์น่ะป้าเป็นคนโพสต์ค่ะอันนั้นเป็นความจริงแต่ว่าไม่ได้เรียกให้ใครมานะคะป้าพูดถึง ชาวบ้านที่ชาวบ้านได้รับสิทธิ์ในการเข้าพบนายกจะมีค่าน้ำมันค่าเดินทางซึ่ง ทางทีมงานของเขาเนี่ยจัดสรรให้ป้าก็บอกว่าก็ดีเนาะคือยอมถอยเพราะว่า เพื่อที่จะให้พี่น้องเราอ่ะได้อิ่มปากอิ่มท้องนะคะเพราะว่าเงินมันก็จะสะพัดป้าก็จะขายของดีขึ้นอ่ะ
ไม่
เราก็อยู่ของเราอย่างนี้ค่ะ
คุณป้าคะหลังจากที่พาตัวเข้าไปในซอกแล้วขึ้นรถไปแล้วค่ะถูกข่มขู่ยังไงบ้างอะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็ เจ้าหน้าที่ผู้ชายก็คือแบบขู่ให้ป้า หยุด หยุดดิ้นหยุด ต่อสู้เจ้าพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งป้าหายใจไม่ได้ตอนนั้นมันเข้าไปในซอกเล็กๆมาก ป้าก็พยายามดิ้นรนที่ว่าจะเอาชีวิตรอดอ่ะ ก็มีแบบ ต่อสู้กันนะคะ
แล้วพอขึ้นรถไปแล้วเขาบอกว่าอะไรบ้าง
ก็ขึ้นไปรถขึ้นรถไปแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะ ก็เอาป้าไปไว้ที่ สน.ที่บ้านโป่งอะค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวผมพา
วันนี้มีเอกสารอะไรมาบ้างอะคะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเอกสารนี้เดี๋ยว
ป้า
โชว์ได้ไหมคะ
ป้าขอให้ทนายเขา
ได้เดี๋ยวขอ
นะคะ
ทนายครับแนวทางในวันนี้คือเรามาแจ้งความเอาผิดใครกี่คนระบุได้ครับหรือว่าเป็นหน่วยงาน
แป๊บหนึ่งเพราะว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ ควบคุมตัว
ครับไม่เป็นไรมานั่งนั่งนั่งก่อนนั่ง
คุณป้าในวันนั้นนะครับ ครับก็คือตามคลิปครับเจ้าหน้าที่ตามคลิปที่ปรากฏใช่ครับ
ก็คือใช้คำว่าชุดจับกุม
จะการเดินทางเข้าไปหานายกวันนั้นคือมีการจ่ายเงินเหรอคะหรือยังไงคะ
ไม่ คือมันเป็นค่าอาหารค่า น้ำมันรถหรือค่าเดินทางแหละพูดง่ายๆนะคะ
ให้ใครคะ
ให้กับประชาชนที่เขามาร่วม
คนละเท่าไหร่
ถ้าป้าไม่ทราบแน่นอนนะคะป้าไม่ทราบแน่นอนแต่เรียกว่ามีค่าเดินทางแหละค่ะ
ครับคุณป้าครับหลังเกิดเหตุนายกให้สัมภาษณ์สื่อด้วยได้ฟังบทสัมภาษณ์นั้นๆนายกหรือยังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อก็รู้สึกเสียใจเนาะที่นายกอ่ะเป็นคนของประชาชนแต่ปรากฏว่านายกอ่ะ สัมภาษณ์ว่าเหมือนพวกเราอ่ะเป็นเศษอะไรสักเศษหนึ่งที่ซึ่ง ไม่สนใจก็ได้ทำไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ถึงเขาจะเป็นหรือเขาจะตายก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณป้าคะนอกจากที่วันนี้เราเจ็บที่ไหนบ้างคะจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
เราเจ็บตรงไหนบ้าง
เรามีแผลตรงไหนบ้างป้าช่วย
ก็ มี
คุณหมอไปหาหมอมาหมอบอกว่าต้องหยุดพักหรือต้องรักษาอะไรกี่วันยังไงบ้าง
ชี้ให้หน่อย
อ๋อค่ะก็มีบริเวณที่แขนก็คือหยุดทำงานไปก่อนโทษนะคะ
ที่เท้านี่คือยืนนานไม่ได้เลยคือเท้า
ใช่ค่ะมันจะ
ที่เท้านี่คือจากเหตุเมื่อวานหรือเปล่า
ค่ะอักเสบ ใช่ค่ะจากเหตุเมื่อวานที่
คุณหมอบอกต้องหยุดพักรักษาตัวอะไรยังไงบ้าง
ก็ให้หยุดรักษาไปก่อนเพื่อไม่ให้แผลมันอักเสบคือหยุดเดินนะคะหยุดเดินหยุด
หยุดใช้ตรงเท้าก่อน
ใช่ค่ะบริเวณข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแขนเป็นยังไงคะ
มันบวมโทษนะคะโทษเนี่ยค่ะคือมันจะบวมกว่าปกติใช่ไหมคะ
อ๋อ
มันจะบวมข้างหนึ่งที่เราโดนเขาบีบอะค่ะคือข้างนี้จะเป็นอย่างนี้ข้างนี้จะเป็นอย่างนี้คือมันจะบวมมองเห็น
อันนี้เพิ่งบวมเมื่อวานเลยใช่ไหมครับคุณป้าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขนาดเท่านี้ก่อนก็ได้เดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยว
คือ ครับผมทนาย
ค่ะ
ป้าอยากฝากบอกอะไรถึงตำรวจชุดที่ดำเนินการบ้างไหมคะ
เดี๋ยวพาไป
ค่ะป้าก็อยากบอกถึงนายตำรวจทุกท่านนะว่าป้าเองป้าก็เข้าใจนะคะว่าตำรวจทุกท่านน่ะทำตามหน้าที่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ควรมีความอลุ่มอล่วยในฐานะว่าป้าก็เป็นประชาชนที่เสียภาษีให้กับนายตำรวจหรือว่าให้กับข้าราชการทุกท่านน่ะที่กินภาษีเราอยู่ทุกวันนี้นะคะ อย่าทำร้ายประชาชนถึงขนาดนี้เลยเราก็คนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ
สำหรับคนบางกลุ่มที่เขาอาจจะคิดว่าคุณป้ารับเงินรับงานใครมาด่านายกหรือเปล่าเนี่ยครับคุณป้ามีอะไรอยากจะบอกกับคนกลุ่มนี้ไหมครับ
อ๋อ ค่ะก็อยากจะบอกนะคะว่า ที่บอกว่าป้ารับเงินหรือว่าอะไรนะคะป้าก็ขอปฏิเสธเลยนะคะว่าป้าไม่ได้รับงานใครมาทั้งนั้นป้าทำไปด้วยใจจริงใจบริสุทธิ์ของป้านะคะไม่มีการว่าเราจะไป ซ้ายหรือไปขวาเพราะว่าป้าต้องการพบนายกโดยที่ป้าผ่านการ ทำงานเป็นขั้นตอนมาแล้วว่าป้าเข้าพบตั้งแต่ศูนย์ดำรงธรรม โรงพักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าก็ผ่านตรงคัดกรองอันนี้มาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ถ้านายกดูอยู่อยากบอกอะไรคะตอนนี้
ค่ะ ก็อยากบอกนายกนะคะว่าจริงๆอ่ะอย่างที่ท่านบอกนะคะว่าประชาชนรักท่านมากกว่าคน 2-3 คนที่ในกลุ่มบ้านโป่งเนี่ยนะคะท่านก็ไม่น่าต้องกลัวแล้วท่านนะไม่น่าที่จะต้องให้ลูกน้องท่านน่ะทำมากมายเกินกว่าเหตุแบบนี้ในฐานะว่าป้าก็เป็นคนที่แบบเอาเงี้ยขอโทษนะคะเป็นข่าวรุ่นแม่เขาก็ได้อะค่ะคือมันไม่จำเป็นต้องทำร้ายขนาดนี้อะค่ะเพราะถ้านายกจะเป็นคนของประชาชนนายกต้องรับฟังความคิดเห็นประชาชนได้ ค่ะ
ตอนนี้คุณป้ายังโกรธนายกอยู่อีกไหมครับ
ไม่ได้โกรธค่ะจริงๆป้าไม่เคยมีเรื่องอะไรเขาก็ไม่เคยทำอะไรให้ป้าเดือดร้อนแต่เพียงแต่ว่าเขามาผิดวิธีอะค่ะป้าถ้าเขาเปิดทางสู้กันแบบนี้ป้าก็ไม่มีอะไรที่จะพูดอะ
นะคะคืออยู่อายุมาจนถึงป่านนี้เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เป็นครั้งแรกไหมคะที่ถูกกระทำโดยที่
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกที่นับจากว่าป้ามีอายุได้60 62เนี่ยนะคะ ก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกแล้วก็เกิดในพื้นที่บ้านป้าซึ่งแบบลูกป้าแล้วก็คนรอบข้างอ่ะก็ตกใจในภาพที่แบบมันเกิดขึ้นอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบ ตำรวจของเราอ่ะซึ่งลงมาทานข้าวร้านป้าหรือว่าคนนั้นคนนี้ซึ่งเรารู้จักอ่ะจะทำร้ายป้าได้ขนาดนี้ไง แค่เราต้องการพบนายกแค่นั้นเอง เราไม่ได้ต้องการไปร้องทุกข์หรือว่าไปชูหรือว่าไปทำอะไรเขาเราแค่อยากจะไปพูดความในใจของเราแค่นั้นเอง
อ๋อ
ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะนอกจากความรู้สึกโมโหที่เกิดขึ้นแล้วคุณป้ายืนยันได้เลยไหมคะว่ารู้สึกหวาดกลัวไปด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีการข่มขู่ป้าในตอนที่อยู่ใน ซอกแคบอะค่ะที่ตอนเอาร่มบังจะ มีผู้ชาย คนหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจแล้วก็เอาด้านในอ่ะเข้าด้านชื่อนะคะป้ายแขวนคอเอาเข้าข้างในเพราะป้าพยายามมองชื่อเขาว่าเขาคือใครเพราะเขาพยายามทำร้ายป้าไง
เขาทำยังไงคะ
เขาบีบแขนป้าแบบพยายามให้มันแบบให้แบบคือยังไงก็ได้ให้ป้าแบบซุดให้ได้เพราะว่าบีบทั้งสองมือสองข้าง ในตอนนี้คือมือก็ยังบวมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านั้นป้าได้มีการ เขาเรียกว่าด่าทอตะโกนด่าทางนายกก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเพราะว่านายกยังไม่มา
ก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงตัวเราเนี่ย เรามีการแสดงสัญลักษณ์ชูมือหรือว่า
ไม่มีค่ะไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะป้าเดินไปแล้วเดินอย่างปกติเดินอย่างประชาชนคนธรรมดา ซึ่งจะแบบขอเข้าพบนายกแค่นั้นเอง
มันมีรายงานว่ามีภาพออกมาว่าลักษณะเหมือนคุณป้าเข้าไปรวมอยู่กับกลุ่มคนสามคน ซึ่งกลุ่มคนสามคนนั้นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มาคอยตะโกนด่านายกอะค่ะ อยากให้คุณป้าชี้แจงนิดนึงว่าในภาพนั้นใช่คุณป้าหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ภาพนั้นน่ะเป็นใช่ป้าค่ะเพราะว่าคือป้าเนี่ยกับเขาอ่ะมาเจอกันที่ตรงหน้าศาลาประชาคมนะคะก็ไม่ได้นัดหมายกันเพราะว่าน้องเขาโดนไล่ล่ามาป้าก็ไปถามเหตุการณ์ว่าทำไมถึงโดนไล่ล่ามาน้องเขาบอกว่าตำรวจไล่ล่าเข้ามาเพราะว่าเขาไปชู3
ค่ะ
นิ้ว
อืม แต่ไม่ได้เป็นการวางแผนหรืออะไรกันใช่ไหมคะ
ก็ ไม่ได้เป็นการวางแผนค่ะเพราะว่าน้องเขาอ่ะ ก็ยังทำหน้าที่ที่ไลฟ์สดของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้าก็เห็นเขากำลังทำหน้าที่ไลฟ์สดป้าก็เดินลงออกมาอีกทางหนึ่ง
แต่มันมีข้อความที่ทางป้ามีการชักชวนให้คนมารวมตัวกันที่นี่เพื่อรอรับนายกอันนี้จริงหรือไม่ครับ
ซึ่งเป็นทางที่จุดเหตุ ข้อความจากที่โพสต์น่ะป้าเป็นคนโพสต์ค่ะอันนั้นเป็นความจริงแต่ว่าไม่ได้เรียกให้ใครมานะคะป้าพูดถึง ชาวบ้านที่ชาวบ้านได้รับสิทธิ์ในการเข้าพบนายกจะมีค่าน้ำมันค่าเดินทางซึ่ง ทางทีมงานของเขาเนี่ยจัดสรรให้ป้าก็บอกว่าก็ดีเนาะคือยอมถอยเพราะว่า เพื่อที่จะให้พี่น้องเราอ่ะได้อิ่มปากอิ่มท้องนะคะเพราะว่าเงินมันก็จะสะพัดป้าก็จะขายของดีขึ้นน่ะ
ไม่จะการเดินทางเข้าไปหานายกวันนั้นคือมีการจ่ายเงินเหรอคะหรือยังไงคะ
ไม่ คือมันเป็นค่าอาหารค่า น้ำมันรถหรือค่าเดินทางแหละพูดง่ายๆนะคะ
ให้ใครคะ
ให้กับประชาชนที่เขามาร่วม
คนละเท่าไหร่
ถ้าป้าไม่ทราบแน่นอนนะคะก็ไม่ทราบแน่นอนแต่เรียกว่ามีค่าเดินทางแหละค่ะ
ครับคุณป้าครับหลังเกิดเหตุนายกให้สัมภาษณ์สื่อด้วยได้ฟังบทสัมภาษณ์นั้นๆนายกหรือยังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อก็รู้สึกเสียใจเนาะที่นายกอ่ะเป็นคนของประชาชนแต่ปรากฏว่านายกอ่ะ สัมภาษณ์ว่าเหมือนพวกเราอ่ะเป็นเศษอะไรสักเศษหนึ่งที่ซึ่ง ไม่สนใจก็ได้ทำไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ถึงเขาจะเป็นหรือเขาจะตายก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณป้าคะนอกจากที่วันนี้เราเจ็บที่ไหนบ้างคะจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
เราเจ็บตรงไหนบ้าง
เรามีแผลตรงไหนบ้างป้า
ก็
คุณหมอไปหาหมอมาหมอบอกว่าต้องหยุดพักหรือต้องรักษาอะไรกี่วันยังไงบ้าง
ช่วยชี้ให้หน่อย
อ๋อค่ะก็มีบริเวณที่แขนก็คือหยุดทำงานไปก่อนโทษนะคะ
ที่เท้านี่คือยืนนานไม่ได้เลยคือเท้า
ใช่ค่ะมันจะ
ที่เท้านี่คือจากเหตุเมื่อวานหรือเปล่า
ค่ะอักเสบ ใช่ค่ะจากเหตุเมื่อวานที่
คุณหมอบอกต้องหยุดพักรักษาตัวอะไรไงบ้าง
ก็ให้หยุดรักษาไปก่อนเพื่อไม่ให้แผลมันอักเสบคือหยุดเดินนะคะหยุดเดินหยุด
หยุดใช้รองเท้าก่อน
ใช่ค่ะบริเวณข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแขนเป็นยังไงคะ
มันบวมโทษนะคะโทษเนี่ยค่ะคือมันจะบวมกว่าปกติใช่ไหมคะ
อ๋อ
มันจะบวมข้างหนึ่งที่เราโดนเขาบีบอะค่ะคือข้างนี้จะเป็นอย่างนี้ข้างนี้จะเป็นอย่างนี้คือมันจะบวมมองเห็น
อันนี้เพิ่งบวมเมื่อวานเลยใช่ไหมครับคุณป้าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขนาดเท่านี้ก่อนก็ได้เดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยว
คือ ครับผมทนาย
ค่ะ
ป้าอยากฝากบอกอะไรถึงตำรวจชุดที่ดำเนินการบ้างไหมคะ
เดี๋ยวเขาพาไป
ค่ะป้าก็อยากบอกถึงนายตำรวจทุกท่านนะว่าป้าเองป้าก็เข้าใจนะคะว่าตำรวจทุกท่านน่ะทำตามหน้าที่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ควรมีความอลุ่มอล่วยในฐานะว่าป้าก็เป็นประชาชนที่เสียภาษีให้กับนายตำรวจหรือว่าให้กับข้าราชการทุกท่านน่ะที่กินภาษีเราอยู่ทุกวันนี้นะคะ อย่าทำร้ายประชาชนถึงขนาดนี้เลยเราก็คนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ
สำหรับคนบางกลุ่มที่เขาอาจจะคิดว่าคุณป้ารับเงินรับงานใครมาด่านายกหรือเปล่าเนี่ยครับคุณป้ามีอะไรอยากจะบอกกับคนกลุ่มนี้ไหมครับ
อ๋อ ค่ะก็อยากจะบอกนะคะว่า ที่บอกว่าป้ารับเงินหรือว่าอะไรนะคะป้าก็ขอปฏิเสธเลยนะคะว่าป้าไม่ได้รับงานใครมาทั้งนั้นป้าทำไปด้วยใจจริงใจบริสุทธิ์ของป้านะคะไม่มีการว่าเราจะไป ซ้ายหรือไปขวาเพราะว่าป้าต้องการพบนายกโดยที่ป้าผ่านการ ทำงานเป็นขั้นตอนมาแล้วว่าป้าเข้าพบตั้งแต่ศูนย์ดำรงธรรม โรงพักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าก็ผ่านตรงคัดกรองอันนี้มาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ถ้านายกดูอยู่อยากบอกอะไรคะตอนนี้
ค่ะ ก็อยากบอกนายกนะคะว่าจริงๆอ่ะอย่างที่ท่านบอกนะคะว่าประชาชนรักท่านมากกว่าคน 2-3 คนที่ในกลุ่มบ้านโป่งเนี่ยนะคะท่านก็ไม่น่าต้องกลัวและท่านไม่น่าที่จะต้องให้ลูกน้องท่านน่ะทำมากมายเกินกว่าเหตุแบบนี้ในฐานะว่าป้าก็เป็นคนที่แบบเอาเงี้ยขอโทษนะคะเป็นข่าวรุ่นแม่เขาก็ได้อะค่ะคือมันไม่จำเป็นต้องทำร้ายขนาดนี้อะค่ะเพราะถ้านายกจะเป็นคนของประชาชนนายกต้องรับฟังความคิดเห็นประชาชนได้ ค่ะ
ป้าคะหลังจากที่
ตอนนี้คุณป้ายังโกรธนายกอยู่อีกไหมครับ
ไม่ได้โกรธค่ะจริงๆป้าไม่เคยมีเรื่องอะไรเขาก็ไม่เคยทำอะไรให้ป้าเดือดร้อนแต่เพียงแต่ว่าเขามาผิดวิธีอะค่ะป้าถ้าเขาเปิดทางสู้กันแบบนี้ป้าก็ไม่มีอะไรที่จะพูดอะเราก็อยู่ของเราอย่างนี้ค่ะ
คุณป้าคะหลังจากที่พาตัวเข้าไปในซอกแล้วขึ้นรถไปแล้วค่ะถูกข่มขู่ยังไงบ้างอะคะ
ป้านา
ค่ะก็ เจ้าหน้าที่ผู้ชายก็คือแบบขู่ให้ป้า หยุด หยุดดิ้นหยุด ต่อสู้เจ้าพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งป้าหายใจไม่ได้ตอนนั้นมันเข้าไปในซอกเล็กๆมาก ป้าก็พยายามดิ้นรนที่ว่าจะเอาชีวิตรอดอ่ะ ก็มีแบบ ต่อสู้กันนะคะ
แล้วพอขึ้นรถไปแล้วเขาบอกว่าอะไรบ้าง
ก็ขึ้นไปรถขึ้นรถไปแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะ ก็เอาป้าไปไว้ที่ สน.ที่บ้านโป่งอะค่ะ
ครับโอเค
วันนี้มีเอกสารอะไรมาบ้างอะคะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเอกสารนี้เดี๋ยวป้าขอให้ทนายเขา
โชว์ได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวขอ
ทนายครับแนวทางในวันนี้คือเรามาแจ้งความเอาผิดใครกี่คนระบุได้ครับหรือว่าเป็นหน่วยงาน
นะคะ แป๊บหนึ่งเพราะว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ ควบคุมตัว
ไม่เป็นไร
คุณป้าในวันนั้นนะครับ
นั่ง
ครับก็คือตามคลิปครับเจ้าหน้าที่ตามคลิปที่ปรากฏใช่ครับ
ก็คือใช้คำว่าชุดจับกุม